อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666
หลวงพ่อครับคำถามจากทางบ้านครับ กราบนมัสการหลวงพ่อโกวิทเจ้าค่ะเจ้าที่มีจริงไหมคะถ้ามีจริงท่านตายแล้ว ท่านไม่ไปเกิดทันทีเหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้หรือคะ
ก็ท่านเกิดแล้วไง
ยังไงหลวงพ่อ
ก็เกิดจากมนุษย์เป็นนั่นเป็นเจ้าที่เป็นเทวดานั่นเกิดแล้ว
อ๋อ เออ
เกิดก็อยู่ในภพนั้นภูมินั้น
ครับ
ภาษาไทยๆเนี่ย
ฮะ
เรียกผู้ตายว่าผี
ครับ
อันนี้เป็นภาษาไทย
อืม
ในทางภาษาบาลีก็คือแบ่งกลุ่มออกไป
ครับ
กลุ่มที่ ไม่มาปรากฏรูปร่างให้มนุษย์เห็นก็เรียกว่าสัตว์นรก
ฮะ อืม
ส่วนเปรตกับอสุรกายเนี่ย สามารถที่ยังจะปรากฏให้มนุษย์เห็นได้
เป็นค้างคาว
เป็นครั้งคราวหรือเป็นเฉพาะบุคคล
อ๋อ
ส่วนเดรัจฉานเนี่ยก็คือเราเห็นอยู่แล้ว
มีกายหยาบเลย
มีกายหยาบอยู่แล้ว ทีนี้ พอถัดจากอบายภูมิก็มาเทวภูมิ
ครับ
เทวภูมิก็เริ่มต้นที่สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราช
อื
ก็มีนาคมีครุฑมีคนทัน
ม อ่า
มีในพระไตรปิฎกในพระพุทธเจ้าตรัสไว้
ครับ
อันเหล่านี้ก็เรียกเทพ
อ่า
แล้วก็ เทวดา ชั้นที่อยู่ติดกับมนุษย์เนี่ย
ครับ
กลุ่มที่เราเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางก็คือท่านเหล่านี้ท่านเกิดแล้วเกิดจากมนุษย์นั่นแหละ
ครับ อืม
ก็อยู่ที่นั่น
ฮะ
ทีนี้อายุอานามแต่ละภพแต่ละภูมิมันไม่เท่ากัน
ครับ
ผีเสื้อก็ไม่กี่วันไม่กี่เดือน
อืมครับ
แมลงวันยุงก็ไม่กี่วัน
อืม
แต่ว่าพวกสัตว์ใหญ่ๆก็เป็นปีหลายปี
ครับ
สัตว์ใหญ่ขึ้นมาอีกอย่างเช่น เก่าถึงเต่า
อืม
เต่านี่มีอายุถึง300ปี
อืม
ปลาวาฬก็หลายปีเหมือนกันเป็นร้อยเหมือนกัน
ครับ ฮะ
ดังนั้น เมื่อ มนุษย์ที่ไปเกิดอยู่ตรงนั้น ก็เรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางก็อยู่ตรงนั้นนับเป็น
ฮะ
ร้อยปีพันปีเมืองมนุษย์
ครับ อืม
คือท่านเกิดแล้ว
แสดงว่าคือคำถามของพี่ท่านนี้เนี่ยท่านพี่ท่านนี้น่าจะหมายถึงว่าเอ๊ะ ตายแล้วก็น่าจะไปเกิดเป็นคนอะไรเป็นประมาณนี้จริงๆไม่ใช่คือเทวดาก็คือว่าจากคนถ้าเกิดทำความดีไว้ถึงจุดหนึ่งก็เป็นเทวดาก็คือเป็นการเกิดแล้ว
เกิดแล้ว
อ่า
เกิดแล้วก็ต้องรอท่านตายอีกครั้ง
อืม ครับอืม
ตายจากภพเทวดานะ
ครับ
อาจจะไปเกิดที่อีกที่นึง
อ่า
อาจจะไม่เกิดตรงนี้
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
หลวงพ่อเมื่อกี้ที่หลวงพ่ออธิบายมากับคำถามพี่ท่านนี้เนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าเจ้าที่ที่ท่านว่าเนี่ยน่าจะเป็นพวกศาลพระภูมิคราวนี้หลวงพ่อบอกว่าเทวดาชั้นแรกก็คือเทวดาชั้นจาตุมเนี่ยที่บอกว่าเป็นพวกเจ้าท่งเจ้าที่อะไรเนี่ยนะชั้นที่ท่านอยู่เนี่ยชั้นจาตุมแล้วท่านอยู่ตรงนั้นกับท่านอยู่ที่ ศาลพระภูมิเนี่ยจริงๆแล้วคือท่านอยู่ตรงไหน
ส่วนมากที่ประทับที่ศาลพระภูมิหรือถือต้นไม้พวกนี้ท่านก็เป็นวิมานในสภาวะของท่านเป็นวิมานอาจศักดิ์ท่านอาจจะไม่สูง
ครับ
ศักดิ์อาจจะไม่ใหญ่
อืม
อยู่ในต้นไม้ก็เรียกว่าลุกขเทวดา
ครับ
อยู่ในบ้านเรือนก็เรียกว่าภูมิเทวดา
ครับ
พระภูมิเจ้าที่นี่ก็คือภูมิเทวดานี่แหละ
อ๋อ
เป็นอยู่ ในวิมานของท่าน
ตีจูเอียะก็คือภูมิเทวดา
ตีจุยก็ภูมิเทวดา
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเราอย่าไป สงสัยต้นไม้จะนอนยังไงมันปราสาทจะแขวนอยู่ยังไง
เออ
เราไปคิดแทนท่านไม่ได้หรอก
เออ
เหมือนอย่างเราไปคิดแทนยุงก็ไม่ได้ว่ายุงจะกินยังไงอยู่ยังไง
ครับ อืม ฮะ
แมงสาบจะอยู่ยังไงหนาวร้อนจะอยู่ยังไง
ครับ อืม
ของใครของมัน
ครับ
ภพแต่ละภพแต่ละภูมิเนี่ยแบ่งกันด้วยอาหารนะ
ครับอืม
อาหารไม่เหมือนกัน
ฮะ
แบ่งกันด้วยที่อยู่ที่อยู่ก็ไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
ภัยสุขทุกข์เพศสัมพันธ์
ฮะ
ทุกอย่างไม่เหมือนกันทั้งนั้น
อืมคือ
แต่ว่าโดยหลักก็เหมือนกัน
ฮะ แล้วจริงๆการที่ถวายอาหารให้กับเจ้าที่เนี่ยหรือว่าศาลพระภูมิเนี่ยท่านได้รับไหม
ในความเชื่อในทางปฏิบัติก็ต้องถือว่าท่านได้รับ
ครับ
แต่ถ้าจะให้เอา กล้องเอ็กซเรย์มาถ่ายว่าได้รับไหมได้รับยังไงเนี่ยคงจะยากนะ
ฮะ
ยกเว้นท่านมี ท่านหลวงพ่อหลวงปู่ที่ท่านมีตาทิพย์
ครับ
ท่านก็มีนะข้อเขียนหลายแห่งนะที่ท่านเขียนยืนยันว่าเทพเหล่านั้นมาสูดกลิ่นอาหาร
อืม ครับ
เห็นด้วยตาทิพย์ของท่าน
อ๋อ
มานั่งเลย
อืม
มานั่งสูดมา คือเอากินโอชารสอ่ะ
ครับ
ไม่ได้กินเป็นคำ
อืม
คือสูดกลิ่นโอชารส
ครับอื
อย่างเช่นว่าเคยมีคนกล่าวว่า
ม
สุราเนี่ยที่ไปเซ่นสรวงเนี่ย
ครับ
พอสักพักจืดหมดเลยฮะเป็นคำกล่าวเป็นคำพูด
อืม
ก็ไม่ถึงขั้นกับเป็นหลักฐานอ้างอิงได้
หลวงพ่อไหนๆถามมาเรื่องถึงเทวดาเพราะว่าเจ้าที่หลวงพ่อก็บอกว่าคือก็หนึ่งเป็นหนึ่งในเทวดาเหมือนกันเทพก็คือเป็นเทวดาจริงๆแล้วคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าคือเรามองไม่เห็นตรงเนี้ยบริบทเนี้ยเรียกว่าเทวดา
ถูกต้อง
การบวงสรวงเทวดาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยคือเป็นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไหม
ตรงตามคำสอนเลยอยู่ในข้อที่5ในพลี5อย่าง
ครับ
พลีแรกก็คือราชพลี
ครับ
พลีที่2สงเคราะห์ญาติคือยาติพลี
ครับ
พลีที่3ต้อนรับแขกคืออติถิพลี
อืม
พลีที่4ก็อุทิศให้คนตายบุพพเปตพลี
ครับ
และข้อที่5เทวตาพลี
อืม
คือให้เทวดาทวยเทพ
ครับ
อันพระพุทธเจ้าก็ตรัสอย่างนี้
อืม
ก็ทำตามปฏิบัติตามก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยจีนเนี่ย
อืม
ก็จะไม่ทิ้งเรื่องตีจูเอี้ยะ
ครับ
สร้างบ้านเรือนที่ไหนก็แล้วแต่ตีจูเอี้ยะจะต้องมีเสมอไป
ผมสงสัยอย่างนี้หลวงพ่อ ตอนนี้คือหลายๆที่เนี่ยเขามีการตั้งบวงสรวงเทวดาหรือว่าพูดง่ายๆเลยแถวที่ตรงอีสานตอนนี้คือพญานาคท่านกำลังโด่งดังเนี่ยก็มีคนตั้งบวงสรวงพญานาค การตั้งแบบเนี้ยท่านได้บุญยังไง
ท่านได้บุญก็คือได้ฤทธิ์เนี่ยไปให้ฤทธิ์ท่านไปให้เกียรติท่าน
อื
ไปให้บุญท่าน ในเครื่องบวงสรวงก็มีทั้งหมวดอาหาร
ใช่ใช่
มีทั้งบายสี
ใช่
มีทั้งข้าวตอกดอกไม้
ครับ
ก็สิ่งนั้นก็เป็นเหมือนรางวัล รางวัลที่มนุษย์เอาไปให้ท่าน
อืม อ
ท่านก็บริโภคท่านก็รับ
ืมครับ อ่า
ด้วยความ ปลื้มปิติยินดีที่มนุษย์ไม่ลืมท่าน
ครับ
อันความปลื้มปิติยินดีท่านก็คือ ยินดีในบุญที่มนุษย์ทำให้
อื
ถ้ามีรัศมีของท่านที่อาจจะสว่างน้อย
ม ครับ
เมื่อได้รับบุญบารมีเหล่านี้รัศมีของท่านก็จะสว่างจ้ามากขึ้น
อื
มีพลังมากขึ้นอย่างนี้
ม อ่านั่นแสดงว่าคือการที่เราไปตั้งโต๊ะบวงสรวงท่านด้วยจิตศรัทธาเนี่ยถือว่าเราก็เป็นการทำบุญให้ท่านแล้วเหมือนกัน
เป็นการทำบุญให้ท่านเหมือนกันและเป็นทางตรงด้วย
อืม อืม
ก็คือได้ผลอยู่แล้ว
เคลียร์เลยหลวงพ่อขอบคุณครับ
เจริญพร
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0638945666